บอกทำต้องก้าวหน้าเพราะว่ากิเลสเราก้าวหน้า อกุศลมันก้าวหน้านี่เราต้องทำธรรมะให้ก้าวหน้าเอาพุทธวจนะเนี่ยตอนนี้อาจจะยังไม่เข้าใจ ยังไม่กระจ่างแจ้งแต่ว่าฟังบ่อยๆ ฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวโยมก็จะเข้าใจเองเพราะว่ามันหนีไม่พ้นเนี่ยที่ รายการนี้ที่จะพูดเนี่ยฐานจริงๆก็พูดในเรื่องจิตเจตสิกรูป เพราะว่า เป็นแกนหลักเป็นส่วนประกอบหลักของชีวิตนั่นเอง ที่จะเกิดบุญหรือบาปเนี่ย ก็เกิดจากจิตเจตสิกรูปเนี่ย ตอนนี้เรารู้เราเข้าใจ เรานำจิตเจตสิกรูปของพระองค์เนี่ยเอามาเพื่อเป็นแนวทางในการใช้จิตเจตสิกรูปของเราเนี่ย ให้เกิดกุศลได้ยังไงจะป้องกันบาปได้ยังไง นะโยม ถ้าโยมฟังบ่อยๆโยมก็จะได้ความรู้เรื่องจิตเจตสิกรูปซึ่งเป็นจิตเจตสิกรูปของพุทธองค์ เป็นพระพุทธเจ้านะ ที่อยู่ในพระไตรปิฎกอยู่ใน 84,000 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ย งั้นย้อนนิดนึงทุก160ประกอบด้วยอะไร กล่าวช้าๆโลกิยจิต81เจตสิก51รูป28ก็ยังคงต้องสงสัยแล้วว่าโลกิยจิตมันมีเท่าไหร่มียังไง โลกิยจิต81หมายถึงว่า จิตที่ยังไม่ถึงพระอริยบุคคลนั่นเอง คือยังทุกข์อยู่ ถ้าเป็นโลกุตระจิต40เนี่ยจะไม่ทุกข์แล้ว ถ้าท่องจิตได้เนี่ยก็คงจะรู้แล้วมีอะไรบ้างโลกุยจิต40เนี่ยจะมี พระโสดาบัน มีพระสกทาคามี มีพระอนาคามี มีพระอรหันต์ นะนี่คือโลกุตระจิต40จะไม่ทุกข์แล้ว ส่วน ที่ยังทุกข์อยู่ก็คืออย่างเราเนี่ยเอาง่ายๆกามาวจร54เนี่ยยังทุกข์อยู่ยังต้องเสวยทุกข์ตรงนี้อยู่ ส่วนทุกข์พื้นฐานที่เราต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์นี้มนุษย์ทุกคนมี ก็คือกฎของตัณหาสองประเภทนี้ ที่บอกว่า ปัจจยมิตรตัณหากับโลกามิตรตัณหาเนี่ยทุกคนอยู่ใต้กฎนี้ ต้องแสวงหากันทั้งชีวิตเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างต่างก็หนีไม่พ้น ไอ้เจ้า ตัณหาเนี่ยที่เราหากันมาเนี่ย มันยังไงมันก็ต้องเสื่อมสลายผันแปร ไม่มียั่งยืนหรอกสิ่งที่เราแสวงหากันต่อสู้กัน ไม่มีเที่ยงแท้เลยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวัตถุ สมบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นลาภยศ ถึงเวลา มันก็เสื่อมไป ถึงเวลาไอ้สิ่งที่บอกว่าเขามาสรรเสริญเยินยอเนี่ยมันก็เสื่อมคลายกลายเป็นถูกตำหนิมั่ง กลายเป็นด่าว่าลักษณะต่างๆเนี่ยมันไม่มีอะไรยั่งยืนเลย ถ้าเราเข้าใจว่าอันนี้เป็นเรื่องของโลกธรรมดาโลกนั่นเอง เราจะได้ไม่ต้องทุกข์กายทุกข์ใจความจริงแล้วไอ้สิ่งที่นี่สิ่งที่เรายึดติดกันเนี่ยมันเป็นแค่เขาเรียกโลกิยสุขนั่นเอง คือมันเป็นเพียงมายา มันเป็นของไม่จริง และพวกนี้มันจะหลอกให้เราติด ลวงให้เราคล้องไป ทำให้มนุษย์เนี่ยหลงเข้าไปในกิเลสตัณหาพวกนี้ ต้องตอบสนองมันไปเรื่อยเลย ตอบสนองไอ้เจ้าอกุศลเนี่ยมีความอยากล่ำไป พอสมอยากแล้ว สักพักเดี๋ยวอยากใหม่กันแล้ว เนี่ยมันจะวนคือว่า มันพร่องไม่มีคำว่าอิ่มเลยสำหรับเจ้าตัณหาเนี่ย เนื่องจากอำนาจของไอ้โลยจิตเนี่ย ซึ่งเป็นความเพลิดเพลินทางใจเนี่ย มันเกิดจากไอ้ ผัสสะต่างๆไม่ว่าในกามอารมณ์ทั้งหก ที่เกิดขึ้นจากตามั่งหูมั่งจมูกมั่งลิ้นมั่งกายมั่งใจมั่ง เนี่ยมันจะก่อให้เกิดอุปทาน อุปทานเป็นยังไงก็คือพอเกิดอุปทานปุ๊บแล้วก็ยึดมั่นติดใจในเรื่องเนี้ย มันเป็นอารมณ์ที่ดีนะ เราก็อยากได้อีก อยากได้ไปสัมผัสอีก อยากจะไปได้มี เจ้ากามอารมณ์อย่างเงี้ยในลักษณะนี้อีกทำให้อยากยิ่งขึ้นไปไม่รู้จบ ซึ่งเราคงเคยได้ยินคำเสมอๆว่าคำว่า ไม่รู้จักพอนั่นเอง ตัณหาเนี่ยมันจะพร่องอยู่เรื่อยเดี๋ยวว่า มันดีสักพักเดี๋ยวมันพอเราได้เสพสุขแล้วก็เบื่อหาอย่างเงี้ยมันจะพร่องไปเรื่อยไม่มีคำว่าเต็ม มนุษย์และสัตว์เนี่ยจึงติดข้องอยู่ในกามอารมณ์ ทั้งหกทวารเนี่ยไม่ว่าตาหูจมูกลิ้น กายใจ ทุกคนเนี่ยต่างดิ้นรนแสวงหาเสมือนหนึ่งไอ้ปลาเนี่ยที่ติดอยู่ในเหยื่อเนี่ย มีความหิวเหยื่อเนี่ยพยายามกินเหยื่อ ไอ้กามอารมณ์มันเนี่ยแล้วก็ติดเบ็ดติดข่ายเนี่ยติดในรถ กามอารมณ์มันเนี่ยต้องดิ้นรนใฝ่หาเล่าไปเรื่อย เมื่อไม่สมอยากก็ ลำไห้ลำพันกระวนกระวายใจ ถ้าเรามาดูอย่างสัตว์เดรัจฉานเนี่ย เขาไม่ค่อยรุนแรงในเรื่อง การดิ้นรนเรื่องตัณหาเรื่องความอยู่รอดเขาไม่ค่อยซับซ้อนเหมือนมนุษย์เลย โดยสัตว์เนี่ยต้องการอะไรเป็นอาหารเป็นเรื่องใหญ่ บางสัตว์บางชนิดกินทั้งวัน มันไปไหนมันก็หาแต่อาหารไม่ดูอย่างอื่นไม่ไปไม่เหมือนคนเรา มันทำยังไงให้จะมีอาหารใส่ท้องมันเนี่ย แล้วก็เครื่องนุ่งห่มของสัตว์เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ไม่มีอะไรวิจิตรเลยก็มีเพราะว่าไม่ต้องนุ่งอะไรเลยเพราะมันมีขนของมันมีหนังของมัน มีการระบบธรรมชาติที่ ทำให้มัน ไม่หนาวไม่ร้อนในแต่ละสัตว์แต่ละชนิดมีกระดองมั่งมีเกล็ดมั่ง เนี่ยเครื่องนุ่งห่มเนี่ยไม่ต้องสนใจเลยที่อยู่อาศัยง่ายๆสัตว์ ขุดรูมั่งทำรังมั่ง ไม่ทำลายธรรมชาติเหมือนมนุษย์เรา ยารักษาโรค เกือบไม่มีเลย เวลามันเกิดเจ็บไข้ขึ้นมามันก็ไปกินต้นไม้มั่งใบไม้มั่ง ถ้าหายก็ดีไม่หายก็ตาย สำหรับมนุษย์เนี่ยโอ้วิจิตรพิสดารมีความทะยานอยากมาก มีการแก้ทุกข์ในเรื่องต่างๆในกามารมณ์ซับซ้อน บางทีก็ฟุ่มเฟือยเพลิดเพลินเมามันประดับประดาตกแต่งหลากหลายรูปแบบ เช่นอาหารเนี่ยมีอาหารตั้งแต่ยาจก คนยาก เป็นไปตามมีตามเกิด จนถึงระดับเศรษฐี คนมีอาหารมีฐานะเนี่ยก็จะกินอาหารทีมื้อนึงเนี่ยเป็นพันเป็นหมื่น เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนี่ก็วิจิตรพิสดารเปลี่ยนแปลงไม่หยุดตามยุคสมัยไม่หยุดนิ่งเปลี่ยนไปเรื่อย ที่อยู่อาศัยก็ โอ้พัฒนากันไปตั้งแต่กระท่อมยาจกเนี่ย ไปจนถึงคฤหาสน์ราชวัง มีความหลากหลายมากคืออะไร พระองค์จะบอกเรื่องเหตุอวิชชามาจากอะไร ก็มาจากโมหะนี่ สถานะของมนุษย์เนี่ยมีโมหะอยู่แล้วเป็นพื้นที่จะสร้างอวิชชาเนี่ย เพราะเราจะมองเห็นแค่สิ่งที่เราเห็นเราจะแก้ทุกข์เฉพาะหน้าในปัจจุบันชาติเท่าที่ตาเห็น เท่าที่มีความรู้ความเข้าใจนี่ คือแก้โดยความรู้ทางโลก เรียกแก้ทุกข์โดยมิจฉาทิฏฐิ คือเป็นความคิด เรียกว่าทิฏฐิสามัญมีอยู่ทุกคนเป็นปกติ โดยแสวงเพื่อสนองตอบไอ้ตัณหาเนี่ยแต่โลภะกิเลส เพื่อสะสมทรัพย์สมบัติให้มันก่อโกยให้มันมากๆเขาว่าใช้ทุกวิถีทางไม่สนใจว่าจะได้โดยวิธีที่ สุจริตหรือเปล่าหรือทุจริตเอาหมด หรือเอารัดเอาเปรียบกันขอให้ได้ไว้ก่อน แม้แต่การแสวงหาลาภยศตำแหน่งชื่อเสียงในยุคปัจจุบันเราเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีใช้ อุบายทุกวิถีทาง ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองได้ก่อนถูกต้องไม่ถูกต้องไม่สนใจให้ได้มา หารู้ว่าสิ่งที่ได้มันเนี่ยมันเป็นของจอมปลอมแค่ช่วงเวลาหนึ่ง แค่ใช้ชีวิตในชาติเนี้ยตอนมีลมหายใจแต่ความจริงนั้นนะเมื่อจากโลกไปเนี้ย ไอ้สิ่งที่เราต่อสู้ดิ้นรนเนี่ย มัน ตลอดชีวิตเลยเนี่ยที่เราเหนื่อยกันมาที่มัน เครียดกุ้มเนี่ย มันทิ้งไว้ในโลกเนี่ย เหตุมาจากอะไรตัณหาเองที่เป็นโลภะกิเลส ที่เกิดจากโลภะ เจตสิกเนี่ยตัวสำคัญเลย และปัจจัยให้ตัณหาเนี่ย ก็คืออะไรปัจจัยที่เกิดตัณหาได้ก็มาจาก ไอ้เวทนานี่เอง นี้ก็จะให้ความรู้เรื่องของ คำสอนทาง พระพุทธเจ้ามากขึ้นก็คืออย่างนี้อย่างน้อยวันนี้โยมได้รู้เรื่องของคำว่าตัณหาเรื่องเวทนา จำเป็นต้องรู้ไหม ต้องรู้เพราะว่ามันอยู่ในตัวเราทั้งนั้น มันอาจจะยากหรืออาจจะใหม่ ในไม่คุ้นหู แต่รู้ไว้เนี่ยต้องบอกแล้วว่า เป็นคำสอนจากพุทธองค์จากโอษฐ์พุทธองค์แล้วเรามาได้ยินเนี่ยเป็นบุญหูแล้วละโยม เวทนาเนี่ย แต่ไม่ใช่เวทนาที่เราเข้าใจกันนะ เวทนาเนี่ยที่เราแปลกันเนี่ยคือเวทนาแปลว่าน่าสงสารน่าสมเพชเวทนาอันนี้เวทนาภาษาโลก แต่เวทนาในคำสอนพระองค์ใน พุทธวจนะเนี่ย แปลว่าอะไรเวทนาก็ คือทำงานกับตาหูจมูกลิ้น กายใจเราเอง หรือถ้าเป็นภาษาพุทธพจน์ก็ว่าจักขุโสตะฆานะชิวหากายะและมโน ซึ่งไปรับอารมณ์ที่ผ่านมาทางทวารทั้งหกเนี่ย รับมาแล้วเนี่ยจะเกิดสุขเกิดทุกข์ขึ้นมาเกิดชอบไม่ชอบนั่นเอง เมื่อเกิดสุขแล้วมีความติดใจ จิตใจก็มีความปรารถนาประสงค์จะพูดถึงการทำงานนะทำไมถึงเกิดตัณหาได้เพราะไอ้เจ้าเวทนาที่เราไปรับเนี่ยผ่านทางทวารทั้งหกเนี่ย พอเกิดความสุขก็ติดใจอยากได้อย่างนั้นอีกอยากให้สุขยิ่งขึ้นไปอีก พอเกิดทุกข์ ก็เป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาทุกข์ไงทุกข์ปุ๊บเราก็ไม่อยากให้มันทุกข์อย่างนี้ประสงค์ไม่อยากให้ทุกข์เนี่ยอยากให้ทุกข์มันหายไป อันนี้ก็เรียกว่าตัณหาอย่างหนึ่ง คืออยากปรารถนาให้อยากมีความสุขต่อๆไปนั่นเอง คือไม่อยากมีทุกข์เนี่ยก็เป็นตัณหาอย่างหนึ่ง กล่าวโดยอารมณ์เนี่ยตัณหาเนี่ยมีความยินดีติดใจในอารมณ์ทั้งหกทางทวารทั้งหก ไม่ว่ารูปเวลาเราเห็นรูปต่างๆเนี่ย เห็นรูปสวยเกิดตัณหาแล้วได้ยินเสียงเพราะติดใจเพลงต่างๆเสียงคน เสียง ดนตรีต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เขาเรียกว่าตัณหาเหมือนกัน เรียกว่าสัทธตัณหา ยังมีเรื่องของกลิ่นเนี่ยคันธตัณหาเกิดขึ้นแล้วกลิ่นหอมติดใจกลิ่นนี้อยากได้ต้องกลิ่นนี้เท่านั้นถึงจะเป็นกลิ่นของเรารสนิยมมันก็ตามเข้ามา หายึดติดต้องไปแสวงหาต้องไปดิ้นรนเอากลิ่นเนี้ย หารู้ว่าอันนี้มันเป็นตัณหาอย่างหนึ่งก็มีเรื่องของ รสอีกละสะตัณหา รูปเสียงกลิ่นรส รสก็มีอะไรก็มีเรื่องอาหารต่างๆรสอย่างนี้เราต้อง อยากได้ไอ้รสเนี้ยที่เราติดใจตรงเนี้ยที่มันเป็นตัณหา ต้องวิ่งไปหาร้านที่อร่อยต้องเดินทางไปไกลๆต้องร้านนี้เท่านั้นถึงจะเป็น สิ่งที่เราปรารถนา กินรสอื่นไม่อร่อยเนี่ยเราเข้าไปติดมันแล้วที่จริงอย่างที่บอกแล้วว่าเรากินแค่อิ่มกินเพื่อให้ร่างกายเนี่ยดำรงอยู่ได้กินเพื่อ เป็นเหมือนให้เรามีกำลังขึ้น มาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเนี่ยคือหัวใจของอาหารไอ้ถึงรสชาติเนี่ยเป็นเรื่องที่เราสร้างตัณหาอุปทานขึ้นมานั่นเอง แล้วก็มีเรื่องของ กายสัมผัสกับโผฏฐัพพารมณ์ อยากจะสัมผัสไอ้นิ่มๆหรืออุ่นสบายต่างๆมันก็เป็นตัณหาอย่าง ยังมี ธรรมะตัณหา ก็คือยินดีติดใจอยากได้ใน ธรรมอารมณ์เนี้ยพอใจในสิ่งที่ชอบอันเนี้ย เนี่ยก็จะติดใจเนี่ยตัณหาเนี่ย เราอยู่กับมันทั้งวัน เราต้องรู้ว่าคุณสมบัติของตัณหานี้คืออะไร ถ้าเรารู้เราเข้าใจ แล้วเราจะรู้วิธีว่าจะอยู่มันจะแก้ยังไงจะทำยังไง พอเรารู้แล้วเข้าใจเราจะได้ใช้ถูกต้องเราไม่หลงไปกับมัน ก็โดยใช้คำสอนพวกนี้มาบอกว่า จะทำยังไง คือเรายังไงเราหนีไม่พ้นจากคำว่าตัณหา แต่ถ้าเรารู้เราเข้าใจเราก็จะ ไม่หลงไปในเขาเรียกว่าอกุศลตัวนี้ที่มันจะมา รวงให้เรายึดติดข้อง ที่บอกว่าเป็นสุขโลกิยสุขที่เป็นมายานั่นเอง อย่างตัณหาเนี่ย คุณสมบัติของเขาก็มีอะไรบ้าง อย่างถ้าเราจะเข้าใจจริงๆเนี่ยคุณสมบัติหรือ ลักษณะพิเศษของเขาก็จะบอกว่า ในภาษาธรรมเขาเรียกว่า วิเศษลักษณะ บอกว่าเหตุลักขณา เป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวงใช่ไหม เนี่ยตัณหาเนี่ยเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวงเลยเพราะเกิดจากไอ้เจ้า โลกิยจิต โลภะจิตนั่นเอง ยังมีอภินันทนรสา คือมีความยินดีติดใจในอารมณ์ ติดใจในภพในภูมิในจิตต่างๆอันที่สามก็คืออติตภาวะปัจจุปฐานา มีความไม่อิ่มในอารมณ์ต่างๆเป็นผล อันที่สี่ก็คือ เวทนาปทัฏฐานามีเวทนาเป็นเหตุใกล้เป็นปัจจัยให้เกิด วันนี้โยมก็ได้ความรู้ใหม่แล้วว่าตัณหามัน มาเป็นยังไงก็เป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวงเพราะทุกข์เพราะอะไรเพราะเราไปติดใจยินดีในอารมณ์นั้น และตัณหาเนี่ยมันไม่มีความอิ่มเอมในอารมณ์ต่างๆมันคล่องอยู่เรื่อยอย่างนี้ เพราะมีอะไรมีไอเวทนาเนี่ยที่เป็นนำมาเนี่ยเป็นเหตุใกล้นั่นเอง งั้นเราเกิดมาแล้ว ส่วนที่เป็นตัวของตัวเราเนี่ย เราต้องเข้าใจว่าอันเนี้ยมันมีอยู่ในตัวเรา แล้วถ้าเราไปยึดติด ไอ้เจ้าตัณหาเนี่ยมันจะสร้างอุปทานให้เราอีก สร้างไอ้สิ่งที่เป็นอกุศลต่อไปเรื่อยๆเลยมันจะเป็นก็เรียกลูกโซ่นั่นเอง พอมีตัณ